สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับทำอาหารง่ายๆใครทำก็อร่อยสไตล์กิจกรรมหลังบ้านวันนี้เราจะมาทำเมนูต้มยำปลาช่อนต้องเตรียมวัตถุดิบและขั้นตอนการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะปลาช่อนตัวละ1 กิโลล้างทำความสะอาดแล้วเครื่องต้มยำของเราก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงต้นหอมผักชีมะเขือเทศพริกขี้หนูและมะนาววันนี้เราจะเพิ่มสมุนไพรอารมณ์ดีลงไปด้วยต้มน้ำให้เดือดเครื่องต้มยำที่เตรียมไว้ลงหม้อเลยค่ะตามด้วยสมุนไพรอารมณ์ดีของเราต้มน้ำให้เดือดพอน้ำเดือดได้ที่แล้วเอาปลาที่เตรียมไว้ลงได้เลยตามด้วยเกลือป่นประมาณ2 ช้อนชามะขามเปียก2 ช้อนโต๊ะผงปรุงรส1 ช้อนโต๊ะต้มต่ออีกสักพักจนปลาสุกวันนี้เราจะไม่ปรุงรสในหม้อปรุงรสแยกเป็นถ้วยต้มยำปลาช่อนเสร็จแล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนการปรุงรส พริกแดงจินดาตามความชอบ ผงชูรสนิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อยตามความชอบ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาว ตักต้มยำปลาช่อนใส่ถ้วยได้เลย สาเหตุที่ปรุงรสแยกเป็นถ้วยก็เนื่องจาก บางคนไม่ทานเผ็ดบางคนทานรสจัดปรุงรสแยกสะดวกมากเลยค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ของเรานะคะ ต้มยำปลาช่อนปรุงรสแซ่บแซ่บพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ยืนยันความอร่อยจัดจ้านในย่านนี้จริงๆค่ะ ก่อนจากกันขอให้ผู้ติดตามชมทุกท่านมีความสุขตลอดปีมีตังใช้ตลอดไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ